5837 ค่ะ 5837 ค่ะคุณพี่ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 4.2 ความสูงอยู่ที่ 3.8 นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นงาน 2 พับ super compact 1ช่องล้วงด้านหน้า 1 ช่องซิปด้านหลัง ช่องซิปด้านหลังใส่เหรียญได้สักประมาณ 30-40 บาทเนาะตามด้วยตัวล็อกนะคะจะเป็นงานกระดุมแป๊กกระดุมแป๊กที่กัญญาใช้จะเป็นงานกระดุมเบอร์ 5 นะคะซึ่งมีแรงยึดเกาะได้ค่อนข้างดีตัวนี้คือสามารถใส่การ์ดได้ 7 ใบที่ด้านใน 1 การ์ดที่ด้านนอกเป็น 8 การ์ดเนาะสามารถใส่ได้จนเต็มความจุค่ะทุกช่องการ์ดและกดกระดุมแป๊กลงไปโดยที่กระดุมมันจะไม่เด้งดึงออกเองเนาะตามด้วยช่องธนบัตรค่ะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยกว้างๆสีพร้อมส่งค่ะสำหรับรุ่นนี้ 5837 ใครที่จะรอสีมิลาโน่มิลาโน่ยังไม่มาเนาะมิลาโน่มอคค่าชมพูบอสตันสีนี้กำลังจะมาค่ะถ้าใครจะรอได้นะคะแต่ถ้าคุณพี่ท่านใดที่บอก F เลยเดี๋ยวของหมดอีกนะคะ F ได้เลย 5837 ค่ะคุณพี่627 บาทนะคะสีที่ 1 ค่ะสีส้มค่ะสีที่2นะคะสีแดงค่ะแดงจะเป็นงานแดงสดตัวนี้คือสวยจึ้งมากนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ได้อันนี้คือเป็นกระเป๋าตังค์เนาะใบเล็กเอาสีตามโฉลกวันเกิดได้ด้วยสีดำค่ะ สีน้ำตาลค่ะคุณพี่ถัดไปสีน้ำตาลตามด้วยสีเขียวมิ้นท์ค่ะเขียวมิ้นท์ถัดไปค่ะสีมัทฉะนะคะสีมัทฉะตามด้วยค่ะสีกากีนะคะสีกากีถัดไปค่ะคุณพี่สีทะเลนะคะสีทะเล และสีสุดท้ายพร้อมส่งค่ะคุณพี่คือสีม่วงนะคะ